แปลกจริงหนอวันนี้นะ แปลกจริงหนอวางเถอะ
มันเป็นหยังรถมันเป็นหยังก็
โอ้ยเที่ยวสุดท้ายคือเป็นซี่พูดเนี่ย
เตี้ย
เออฝุ่นเที่ยวสุดท้ายเนี่ยเที่ยวเนี่ยนะ
จำคุยเรียกคุณ
รถห้างก้อนเนี่ยนั่งล้อตั้งโดนมันที่เลี้ยวบ่มือเนี่ย
เดี๋ยวเรียนมากับฝนตกมัดเปื่อยเลย
ไปอยู่มันว่าเป็นช่องของของนี่กัน
ตัวที่ปั้นปูนแล้วตีหนึ่ง
ไม่ใช่ไทยหรอกผมไม่ใช่เทียมเรามาหกทุ่มกูก็อยู่มาแล้วน้องมากูนี่ได้ทอดแจ้งเนี่ย
โคตรสูคว้างไหม อันบ่คว้างดากนี่ไงกับง้อรอเงึง คว้างรถไถอ่ะ
ห้องห้องกูล่ะห้องคันขั้นหนัก
ตั้มแล้วปุ่มผีไปที่ เลยปุ่มผีดักมันแบบที่เอาเดียวหน่อย
บอกไปยันตุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจพยันตุ้ยอยู่ไปกันโอ้ยคันนั้นใส่หนีรถจอดเดียว
เด้อใจเย็นใจเย็น ไปรถ เพิ่งกับขายจอนกันรีจริงกันแล้วกันรถเจ้าอยู่ไป
รถปูนเสียครับ เขาเกียร์ว่าได้ต้องใส่รถไถครับพี่น้อง ใช้รถไถสองคันเลยครับ มาเบิ้งจะขึ้นได้วะ ปลานกอินทรีด้วย
พวกขาดออก
อินทรีแดงอ่ะทั้งนี้ดึงทั้งนาเนี่ย ทั้งนี้ดึงทั้งนาครับพี่น้อง
ไอ้สัญญาณกันนะเด้อโอ้โหนั่นเป็นบ่เขาลุงหลังเลย
เอา ขึ้นมาเนาะ รถใส่รถไถสองคันครับพี่น้อง คันหนึ่งดันหลัง หนึ่งดันหน้าครับ จอนเดียหน้าครับจอนเดีย จอนเดียอยู่หน้าครับ ยันมาอยู่หลังครับ
กดสลิงหนึ่งเอากลาง สองคัน
สองคันครับพี่น้อง จอนเดียกับยันมาครับ จะดันรถปูนอินซีแดงได้หรือเปล่าครับพี่น้องติดตามชมครับพี่น้อง <laughs> เออ เออ โอ้โห สองคันบ่ขึ้นครับ ข้างในมีแต่ปูนเนาะ หาคิ้วพุ่นเนาะ เอาจอนเดียมาจอนเดียเข้ามาครับยันมาถอยครับ จอนเดียมาแล้วครับยันมาเอาช่วยกันครับ เออ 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 โอ้โหสุดยอดมาก เอา เอา ห่างเบิดรถเพิ่นน่ะ เอา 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 โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง ยังมวนเลยวะ
แล้วเพื่อนที่ไหนญาติ
มันไปดอนฟังเจ้าหลายแท้บ่ไปล่ะ
บอกไกลๆบอกไกลๆอย่าไปอยู่ใกล้ไร เดี๋ยวเทียนวะ บอกบางเสียมันว่าขามันหลุดกันได้ดิ บ่ตีหรอก
เอา จอนเดียว
อันบ่พูดหรอกไงก็บ่ตีรถน่ะ
เอา บ่ขยับเลยวะ เอาบ่ขึ้นครับพี่น้อง ไปบ่ไหวแล้ว ต้องเอาปูนออกครับ ต้องเอาปูนออกจากรถก่อนครับปูนมันหนัก เพราะว่ารถปูนเสียครับ
อ๋อมึงดึงแป้งทั้งนี้ ดึงแป้งทั้งนั้นไปอีก ผมไม่ได้เหยียบ เอาพร้อม คนคนละสองรถคนละสองรถ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจะขับรถคันนี้
มันไปที่หลัง มันถึงที่นี่ยัง
เออนะ
คนละสองคนละ
อันนี้ อันนี้ แผนก แผนกสื่อมวลชนเนาะโอ้ จานแม็กแวะสุดยอดปะ ตายตาย เออ เฮ็ดงานจังซี่ล่ะ คนที่ คน
ครับครับครับ
คนที่คนที่เป็นอบตมันก็ต้องทำงานที่นู่นเนาะ เฮ้ยว่าที่อบตเนาะ ตายแล้วเกือบกูออกนั่นน่ะ ตาย ทำงานดีๆ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิเดียวให้เลย ครับ ตาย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  เออ
ไปไปไปเขาก็มาพาไป พอแล้วเดี๋ยวพักก่อนพักเออพักก่อน
พาดกับพ่อใหญ่โอ๊
เออพากูก็ไม่ใช่โอ้
กูอยู่ข้างหน้าด้วย
เออ ชิดได้เลยครับชิดได้เลย รถขยางว่าก็สมประกอบเลย
โอ้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
โอ้ผู้ใหญ่บ้านเต็มหยุดเลยว่ะ สุดยอดแล้ว
โอ้ตัวนี้หรอ
ไปไปดิที่ผมไทยให้ที่เจ้าแล้ว